สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเพจแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวจะมาไต่แรง สี่ วี สี่ กันนะคะ แต่เพื่อนเราก็โอ๊ย ไม่รู้จะยิงใครก่อน โดนแล้วฉัน โอ๊ย
Win a race.
มาค่ะทุกคนมารอบที่สองกันนะคะ ไป จะได้ไหมเนี่ยทุกคน อุ๊ย ดีนะเพื่อนช่วย ฮ่ายังวิ่งไม่ถึงไหนเลย มาค่ะรอบที่สาม
I don't give up. That's not how you win a race.
ไป เอาแล้วไง มาได้มาได้ เอาแล้วไง อุ๊ย โอ้โห มารอบที่สามกันนะคะ
That's not how you win a race.
มีคนออกอะทุกคนชนะไหมเนี่ย ร้องไห้ ไม่ชอบเลยคนที่เข้ามาเล่นแล้วก็ออก ไปสู้เขาลูก ถือปืนวิ่งเลยฉัน อุ๊ย เปิดจุกไปแล้วโอ้ย โอ้โห ว้าย โอเคค่ะทุกคน แพ้แบบกระจุยกระจายมาก ว้าวได้ เอ็ม วี พี ควรดีใจไหมเนี่ย โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย